สวัสดีค่ะนุชนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอานึกว่าจะไม่พูดนะคะวันนี้มีมีผู้ช่วยร้องเพลงนะคะตามเสียง request นะคะจากหลายๆเสียง ค่ะขอกันเข้ามา ผัวเขาผู้บ่าวข่อยค่ะ ไม่ตรง ไม่ตรงงานหน้านะแม่
ผัวเขา แต่เป็นผู้บ่าวคอยเมียบ่อยู่หนูก็จอบลอยสบตากับผัวเพิ่นแกล้งยิกแกล้งยอ บอกฮักและอายก็คืนตั้งน่ารักซะเหลือเกินห้ามใจเอาไว้บ่อยู่
ยามว่างตอนเมียอ้ายบ่อยู่บ้านส่งสายตามาประสานซาบซ่านไปถึงหัวใจ อยากให้อ้ายฮู้ ว่าน้องนั้นคิดจังใดใจมันฮ้อนพอปานไฟ ส่วนลึกในในฮักอ้ายอีหลี
อ้ายลอขนาดอาจลาสมาร์ทเป็นแม่ ขอยืนควงแขนจะกล่าวได้บ่ คุณพี่ บ่เป็นอย่างดอกแม่นว่าเมียอ้ายสิมี ฮักอ้ายอีหลี น้องนี้สิขอเป็นรอง
ผัวเขา ขอมาเป็นผู้บ่าวได้บ่ เมียอ้ายมาพ้อ น้องกะสิขอเป็นรองซอยกันเฮ็ดสร้างความฮักบ่ให้เศร้าหมอง อ้ายมีเมียสองรับรองคนเขา อิจฉา วันนี้คุณแม่มาเยี่ยมนะคะก็เลยจับให้มาร้องเพลงเลยซะงั้น อ้ายลอขนาดอาจลาสมาร์ทเป็นแม่ ขอ ยืมควงแขนจะคราวได้บ่คุณพี่ บ่เป็นหยังดอกแม่นว่าเมียอ้ายสิมี ฮักอ้ายอีหลี น้องนี่สิขอเป็นรอง
ผัวเขา ขอมาเป็นผู้บ่าวได้บ่ เมียอายมาพ้อ น้องก็สิขอเป็นรอง ซอยกันเฮ็ดสร้างความฮักบ่ให้เศร้าหมอง อ้ายมีเมียสองรับรองคนเขาอิจฉา
อ้ายมีเมียสองรับรองคนเขา อิจฉา จบแล้วนะคะ ขอบคุณที่ขอเข้ามาค่ะ วันนี้ดินุกับคุณแม่ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ